ทุกคนวันนี้เราก็จะมา ลงแรงกันนะคะสี่คนค่ะ มาดูดีกว่าลงแรงครั้งนี้ก็จะเป็น อันดับเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะทุกคน อยากได้ที่หนึ่งเลยอะทุกคน ทุกคนอันนี้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อกล่องศพ อยากดูท่าเราไหมทุกคน แล้วก็มีอยู่สองท่านะ แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งด้วย วันนี้เราก็มาทำคลิปให้ทุกคนนะคะ ก่อนแรกดูก่อนว่าจะเล่นกับเด็กไหม เล่นกับเด็กหรือเปล่า ตอนนี้เรามี น้ำสักที เอาดี เอาดีๆแล้วมาครั้งนี้ ถ้าเขาไปอย่างนี้บ้างกดเรื่องนี้มันไม่ไป โอเคมาแล้วอ้าวโมโคเต็มเลย
วิ
I wanted to fight alone, but it's hard when Steffi doesn't leave my side.
ว้ายบอด นังบอดนังบอดนังบอด
หัวอยู่
นังบอดนังบอด นังบอดนังบอดนังบอด จะดูไอ้เบอร์สี่อาจจะเป็นเต่า
เลยนะ ไม่น่ากดเลย
น่ารัก เออ
สามารถเพิ่มอาวุธได้ด้วย
เราเต้นอยู่เนี่ยทำไมเนี่ย ไม่อยากจะชอบ เอาจัดการเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไม่รู้ว่าจะพอเพื่อนมันเป็น
ตั้งเลิก ตาม หนึ่งสองสาม
ได้แหละไม่สน
อยู่บนหลังคาเด้อ ฟังโคฟัง โคเด้อ
ได้
หลังคาเด้อ
This is almost as exhilarating as linking with the internet! Almost!
คานะป้า หลังคานะ มาหาพี่ แอบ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 มาหน่อย
เพื่อนเงียบๆเราอัดชีต
ตอนนี้คนกำลังวุ่นวาย เออรอให้คนออกหมดก่อน เข้าใจไงแต่ว่าคนมันเยอะ มีคนมีคนยิงกันแล้ว
ขอให้โชคดีนะพวกนั้น
ว่าใครจะตาย
เธอได้สักที
มึงถ้าเรามีปืนน่าจะยิงแบบอันนี้ได้
ช่วยด้วยเราเจอไอ้เต่าทุกคน แล้วดูอย่างกับบอท ทุกคนเราเป็นบอทเปล่าเนี้ย
ฟางมานี่ฟางมานี่
อุ้ยจะยิงยังไงลูกกระสุนไม่มี
ฟาง
ทุกคนช่วยเราด้วยไอ้
เออเดี๋ยวไปหา
ลูกกระสุนมีแค่นี้
ฟางฟางอย่าเพิ่ง
ซอยเน่
ฟางอย่าเพิ่ง
ซอยเน่ ทุกคนซอยเน่ ให้จังไหนดีอ่ะ มันตึงแห้งอ่ะทุกคนให้จังไหนอ่ะ โอ้ยเบอร์สามกระตุ้ยอ่ะ ให้จังไหนดี มาแล้วลัดทางมันดีกว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลัดทางได้บ่
ไปไม่ได้ตู้ชุบอยู่ตรงนู้น
ลัดทางนี่มันได้บ่นี่ อุ้ย ให้จังไหนดีเนาะกระสุนก็บ่มี โอเคได้มาแล้ว ได้หลายกว่าเดิม อุ้ยเบอร์สองมันก็ตึงแถววะ เฮ็ดจังไดดิ ศัตรูก็อยู่นี่ เอาไร อยากยิงมัน ทุกคนมันมาบ่ เบิ่งให้น้องหน่อยเด้อ ห้องไงเบอร์สองโคตรตึงหวายมันตุยแล้ว
อุ้ยเสียคิวฟรีเลยอุ้ย ออกละเข้ามา
ว้าย แล้วก็ตุยเลยใช้ เอ เค ไอ้เบอร์สี่อะไม่รู้จะชุบอะไรเลย ไอ้เต่า ไปชุบเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่ชุบแบนนะ เราจะแบนมึงแล้วนะทุกคน อุ้ยตอนไหนมึงจะชุบเนี่ย มึงชุบก่อน ไม่เหลืออยู่หนึ่งพัน ไปชุบก็ได้นะเว้ย อืม แล้วดูอย่าโชว์หน้าเยอะรีบไปชุบก่อนไป โอ้มึงจะทำอะไรนักหนามึงรีบไปชุบ เร็วเดี๋ยววงมามึงก็มาวนอยู่ตรงนี้แล้วมึงก็ตายอีก มึงรีบไปชุบเดี๋ยวนี้ มึงจะชุบไหม มึงจะชุบไหม มึงไปชุบเลย เดี๋ยวมึงก็ตุยอีก มึงอยากคาจะเก็บของเนี่ยมึงอีกหาเนี่ย ใครวะไม่ใช่ เอฟ ซี หรอมั้ง เห็นไหมคนอื่นเขาออกหมดเลยแหละแค่กูกับมึงอะ ลงแรงอะ มึงรีบชบได้ไหม เหรียญมึงก็มีทำไมมึงไม่ ไปชุบตู้ชุบไม่เป็นหรอ ชื่อตึงขนาดนี้มึงยังทำไม่ได้เลยเนาะ ชื่อตึงก็ตึง สุดยอดเลยเขาออกกันหมดแล้วเหลือแค่มึงกับกู อู้วงมาแล้วว่าวงท่วม จนกว่ามันจะชุบเราได้
This is almost as exhilarating as linking with the internet.
อีดอก
Almost.
ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เกียรชุบมัน เออแบบมันก็มาเด็ดอีดอก เออเดี๋ยวมันก็มาเด็ดอีดอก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  อีดอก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  เออเดี๋ยวมันก็มาเด็ดอีดอกอีดอกอีดอก เอาอีดอกอีดอกอีดอก เอาเดี๋ยวมันก็มาเด็ดอีดอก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  อีดอก ทุกคนใครเนี่ยคอมเมนต์บอกด้วยนะเราไม่รู้ว่าใครอ่ะ ทำไมใจดีจัง คอมเมนต์บอกได้นะถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็คิดอื่นก็ได้นะ เอ้ยทุกคนอีนั่นไงที่มันยิงเราอ่ะ โอ้ทำไงดีไม่อยากไปแต่ว่าก็อยากยิงอ่ะไม่งั้นเราก็ไม่ตึงสิ เลือดน้อยมาก มาเสียขอยาหน่อย ยาก็ไม่มี โอ้ย เออ ชุบหน่อยไอ้เต่า ไอ้เต่าเวอร์สี่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปชุบ
ช่วยด้วย
มึงจะชุบไหมไอ้ควาย มึงไปชุบเดี๋ยวนี้ บอกแล้วนะว่าไม่งั้นแบบนี้ ชุบเดี๋ยวนี้
This is almost as exhilarating as linking with the internet.
ไม่ทำได้ไหม หากูกัน
Almost.
คนเยอะก็ดี ทุกคน ทำไงดีเก็บไอ้ดอกไหม อ้าย ทุกคนเมื่อกี้เราตกใจนิดหน่อย มาดูก่อนนะ จะสำเร็จไหม
ช่วยด้วย Double kill.
เขาจะชุบไหมเนี่ย
ช่วยด้วย
พบศัตรูแล้ว
เออไปชุบหน่อย แม่ก่อน มันไป อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ แล้วดูสิ โอ้บอกเลยอยู่นะเนี่ยแต่ว่าอยากเล่น แพ็คใหม่เราก็ไม่จับคู่ได้หรอก มันก็มีแค่นี้แหละบาย